คอมเมนต์เวียดนามหลังโค้ชด่วนลาออกและสมาคมแต่งตั้งโค้ชจ๊ะมาคุมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่าเขาเป็นคนฉลาดมากเพราะเรารู้ว่าประเทศไทยจะพ่ายแพ้ให้กับเวียดนามในอนาคตดังนั้นเขาจึงขอลาออกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแฟนวอลเลย์บอลด่าชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าบอกตามตรงว่าโค้ชคนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากโค้ชเกียรติพงษ์แล้วฉันก็นึกถึงใครไม่ออกเลยชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าการมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยในช่วงนี้มันก็จะดูขมขื่นมันไม่ใช่ช่วงที่หอมหวานเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าการประกาศเหมือนกับจดหมายสารภาพทั้งเฮดโค้ชและผู้ช่วยโค้ชหนีไปยังอินโดนีเซียต้องแต่งตั้งเฮดโค้ชและผู้ช่วยโค้ชคนใหม่โดยเร่งด่วนชาวเวียดนามคนนี้บอกว่าน่าจะเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นหรือไม่ก็โค้ชชาวจีนมากกว่าเม้นชาวอินโดสุดตื่นเต้นหลังโค้ชด่วนเตรียมคุมทีมสโมสรวอลเลย์บอลในโปรอินโดนีเซียความคิดเห็นนี้บอกว่าโค้ชคนนี้เป็นโค้ชที่มีความรู้มากมายให้ผู้เล่นอินโดนีเซียได้เรียนรู้จากเขาผลงานของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของเขาถือว่ายอดเยี่ยมอีกสิ่งหนึ่งที่จะได้จากเขาก็คือการได้เรียนรู้ว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่เรื่องของความสูงเท่านั้นแต่มันยังคงเกี่ยวกับคุณภาพของเกมและความสามัคคีด้วยซึ่งมันคือสิ่งที่ผมได้เห็นจากเกมการเล่นของทีมชาติไทยที่คุณสามารถต่อกรและเอาชนะประเทศที่แข็งแกร่งได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าอยากให้ประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลอินโดนีเซียช่วยเซ็นสัญญาโดยตรงกับโค้ชคนนี้เพื่อทำให้วอลเลย์บอลอินโดนีเซียยิ่งใหญ่ได้เซ็นสัญญากับโค้ชระดับโลกความคิดเห็นนี้บอกว่ายอดเยี่ยมเลยเกมป้องกันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นมีวินัยและยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของเขาอยากให้เขามาฝึกฝนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียจังใครจะไปรู้อินโดนีเซียอาจจะได้เข้าไปใน VNL ก็ได้นะความคิดเห็นนี้บอกว่านี่คือโค้ชชาวไทยที่น่าเชื่อถือค่าจ้างคงจะแพงน่าดูเลยช่วยมาฝึกเกมรับให้หน่อยพวกเราต่างก็รู้ว่าใครๆก็สามารถเล่นเกมรุกได้แต่เกมรับของไทยยังคงแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนความคิดเห็นนี้บอกว่าบางทีเขาอาจจะสามารถนำระบบการฝึกซ้อมของไทยมาประยุกต์ให้เข้ากับอินโดนีเซียได้แน่นอนว่าทีมชาติไทยมีระเบียบวินัยและฝึกซ้อมอย่างหนักเพราะถ้าหากพวกเขาไม่มีระเบียบวินัยและฝึกซ้อมอย่างหนักทีมชาติไทยก็คงจะไม่มีทางติดอันดับท็อป 15 ของโลกได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าหากแต่งตั้งโค้ชดนัยคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียก็คงจะยอดเยี่ยมเลยภายใต้การคุมทีมของโค้ชดนัยทำให้ทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบรายการ VNL 2023 ได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าเฮดโค้ชทีมชาติไทยเชียวนะถือว่าไม่ธรรมดาเลยอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ